นักระวังจะสูงจะโดนตายแล้วต่อให้เป็นคิดมากี่รอบกูก็จะขี่มึงลงไป
เข้ามาไอสัตว์ จัดให้พร้อมเสิร์ฟเปิดด้วยหมัด มาหมู่หรือเดี่ยวโทรไอเสี่ยวรอแป๊บเดียวเดี๋ยวกูสัตว์ชุบกันไม่ทันหรอกไอสัตว์ หน้าที่ตึงๆลองทะลึ่งเดี๋ยวมาเชเข้าไปสับและกูสับเขาที่หน้า เคยเห็นหรือยังตอนที่พวกกูบ้าๆเห็นพวกมึงติ่มกูอยากจี้เมามากๆบอสมินไนท์พร้อมสมุนหัวมึงหมุนเลยถ้ากล้าคือมึงเสี่ยวกันมากๆ
แรป feel แบบแรปมึง sad อย่า act ดิไอพวกเด็กขี้แค้นเด็กแว้นเด็ก sad อีกอ้อตอนที่พวกกูแรปกับแรปหาตอน sad ตอน act กูเหมือนกับแจ็คและแม็กกู bad นี่พอดีว่าพวกกูเซเลบแล้วไม่ยังคุยกับพวกกระจอกเบาๆหน่อยเขาวินเธอเดี๋ยวหัวกระสุนโดนลุยอีดอกมินไนกูสั่งเข้าขนาดที่พวกมึงน่าจะปอดแสลงมินไนลำไปกับเอาไว้ดีจำไว้ไอ้หอกทุกความคิดที่กูจะบอกอะ
Like nigga Harlem what you gonna do โดนกูขี้ฉาแต่การกระทำมึงยังไม่กู้มึงอย่าได้คิดมาเล่นกับไฟอะไลค์ก็ยมมาทูตกูมาแบบบิ๊กแบงแม่งระเบิดกันดังตุ้มคำพูดกูโคตรดีและสร้อยคอกูชอบวิ่ง Hold on my boy I'm calling not drink เลยให้คิดแพ้ยังไงมึงก็ not win อ่ะแล้วก็จะเจอกูรอบยิงไงสัส Harlem ไม่จริง you know what.